นะคะ เรามาดูกัน
คนคนไทยที่โอนไม่ได้เหรอ
แล้วลองเบฟ เอฟ ซี ทั้งหลายลองถ่ายดูสิคะว่านี่คืออะไร มันคือมันมันคือมาดาม มันคือมาดามหรือเปล่า ท่านจำมาดามคนนี้ได้ไหมคะ
โอ้โห สงสัย ป้าถอนนี่
ท่านจำผู้หญิงคนนี้ได้ไหม
อุ้ย
ว่า
อยู่ตรงไหนวะพี่ติ๋ว
ว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร เรามาทายกันสิคะ
จะมอง เปิด
โอ้ยยายต้องผมนะ จะเอ็ดเพลอ
อย่าว่าเลยเอาคลิปปุ๊บ พี่ติ๋วในเยี่ยวใส่กางเกงแล้วเด้อ
จะเอ็ดเพลอนะยาย
มาช้าป้าถอนมาช้าเป็นมาดาม
ตกบ่ายเป็นอะไร
ตอนตอนนี้เป็นอะไร
ตอนตีสองไป
เราเราเอาหวี
มีมีแชมพูไหม
ครับ
แชมพู
ไม่ได้เอามาจะมงหวีให้ก่อนก็ได้ยาย
โอ้
อะไร
หวีก่อน
ไม่ต้องไปสระก่อน
ไม่มันต้องหวีก่อนยาย
อะไรเกิดขึ้นกับยายลองนะคะ
ถ้านั้นถ้านั้นผมยายมันจะยุ่งแบบนี้แหละแล้วต้องหวี
อ่าแบบนะ กูก็นึกว่า
เดี๋ยวห้ามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว่
ไม
นายดูข้างหลังก่อนนายดูข้างหลัง
แล้วก็ไป
โอ้โหเจ็บมาก
มองดูข้างหลัง
สิงห์บุรีนะคะ
โอ้
ดูข้างหลังนะคะ
นี่
ไม่ตอนตอนที่ยายพลอยออกมาก็นึกว่าดางแห
ยายมียาสระผมไหม
ไม่ได้เอามา
แบบแบบเป็นตะข่ายที่เขาเอามาชมนะ
เดี๋ยวเช้าค่อยเอาเดี๋ยวเช้าค่อยลงไปซื้อ
ตอนเช้า
โอ้
ดูข้างหน้า
เรา
ยายจะทำสระผมนี้ก่อน
เรามาดูกันนะคะว่า ตอนนี้เงาะถอน
ถอดรูปนะคะ
เราหวีก่อน
ดูข้างแล้วมาดูข้างหน้า
ต้องหวีก่อนถ้าเราไม่มียาสระ
เอามาวี
ยายเกลียดห้องเบอร์อะไร
เขียนห้องเบอร์หน้า
แล้วยายอยู่ห้องเบอร์อะไร
โอ้ยจุมง
ยาย
เจ็บไหมยายเจ็บใช่ไหม
จุม ง คิดหนังหัวยายมั่งมา
ยายรู้ไหมมุงบอกแล้วยายต้องสระผมตั้งแต่แรกจะมีคนเอาสระผมเห็นเขาฉีดไหมครับฉีด
เออ เออ
เต็มเลยเนาะ
ป๊า คนฉีดอะยาย
อ่ะอ่ะอ่ะหวีค่อยหวีทีละเช่น
แล้ว
โอ้มีทีละ
ทีละสิ
แล้วแล้วอยู่อยู่ห้องเบอร์อะไร
เส้น
มองห้องเบอร์ห้า ปีนลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส
Yes
่ ถึงทนไม่ได้ ต้องไปให้ไกลลูกตา
อืม
อย่าเอาคลิปออกก่อนนะยาย
แล้วอะไรอีก
ลืมแล้ว
คลิปเต็มเลย
เออ
เกลียดคนที่ห้องเบอร์อ่ะ
เกลียดคนที่ห้องเบอร์ห้า
อืมแล้วอะไร
จบ จำไม่ได้เนาะ
อะไรอ่ะหลอกลวงอะไรอ่ะ
ยายไปขอโทษนะคะขอจับหน่อยนะคะ
ดู ดูน้องจุมงแต่งสวยให้ยายอีกนะ
เฮ้ยเหนื่อยจังเลย
หลังจากแสดงเสร็จแล้ว
เออ
โอ้โห รู้หรือเปล่าเสียงจุมงหวีนี่กา กา โอ้ ค่อยก็นึกว่าดังแฮที่เขาเอามาปกไว้ให้ค่อยนะนะ
แล้วเมื่อกี้ร้องไห้ขนตา
ฟ้าผมร่วงเต็มเลย
ป้า
ขนตาขนตาอยู่ไหน
ผมกูนะ
ยายไหนไม่บอก
โอ้ดูทอนดูมันเฟี้ยงนี้
บอกเขาไหนยายบอกว่าอะไรนะจะบอกคุณนายแบบฮู้
โอ้
คุณยายร้องไห้ขนตาหลุด
เออคนตาเขาหลุดอ่ะ
โอ้ยทรงผมนี้มันที่จริงมันไม่ต้องแบบฉีดขนาดนั้นก็ได้ที่จริงเขาใช้อันนั้น
อืม อืม
เอาอันนี้เขาแบบ
อืม
เอาโลดเอาให้หัวปืดไปมืออื่นจะเป็นจะห่มผ้าชีขึ้นเครื่องบินน่ะ
เออ อืม
ยายใส่ทรงผมนี้เหรอเดี๋ยวเราก็ทำอย่างนี้ยายแล้วก็ทำให้
เออจะห่มขาวนุ่งขาวขึ้นเครื่องบินมืออื่นนี่
แล้วก็ ไหนยาย เราทำแบบนี้ใช่ไหมถ้าเราทำแบบนี้แล้วก็
เออ
ตีอย่างนี้
อืมอืมอืม
ตี
จะไปรู้ค่ะไม่นี่คุณจะไปรู้อะไรสัก
เออ
นี่ยายนี่ทำอย่างนี้
อย่างไหม เขาเห็นบังเขาเฮ็ดบังกะลมให้กู โอ้โหโคตรทรมานเลยพี่น้อง
เอาขึ้นอย่างนี้
เอาก็สวยนะยาย
ถือ
เอาขึ้นอย่างนี้นะยาย
พี่จะไปหาแกมา
ตรงลงทำให้กูหรือให้กูอาบักกะบังลม
เอายาย
เอาขึ้นอย่างนี้เลย
เอายาย
นี่ยาย
เอ๊ะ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 
แม่ติ๋ว มันเหมือนปิดเครื่องแล้วนี่มาขั้นใหม่สิ หนูไปโดนอะไรมันเนี่ยเอาไหม
อืม
อ๋อหนูไปโดนไอ้นี่มันเอาไหมมาได้
ยายนี่แค่ทำอย่าง
เดี๋ยว
แล้วไหม
นี้ อันนี้ขึ้นแค่นี้ปล่อยยายก็ปล่อยอย่างนี้เลย
อ่า ไป <laughs> ไม่
ยาย
ไม่ต้องหวี
ยายเคยเห็นคนจีนไหมยาย
เออ เออเอาแบบนี้
เขาทำแบบนี้นี่ยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะไปทำผมปลอม
ไหนดูข้างหลังก่อนดูข้างหลังก่อน
นี่
โอ้โห
เออยายเอาแบบนั้นแหละ
นี่นี่
แล้วก็มัดไว้เฉยๆ
เออ
อุ้ยพรุ่งนี้เลยเหรอ
ใช่เพราะว่ามัน
แต่ยายยายมียางไหม
เออ
ไม่มีมาเอาเอาเอาหวีมา
แต่งให้ยายเลยนะมืออื่นนะ
อื
จะมอง
อ มงจะเอาหวีมาแต่มงเอาได้บอกผมมาอยู่
ฮะ
แต่ลืมเอาที่หนีมาไหม
เอ้ยจะต้องทำให้ค่อยเด้อมืออื่น
มงเอามงไม่เอา
เอาร้านเสริมสวยก็อยู่ข้างล่างไงกลัวอะไร ลงไปสระได้เลยหกสิบบาทเอาหกสิบบาทเอง
แล้วจะไปเสียเงินทำไม โอ้โห
เอายางมา
ไปสระแทงได้ด้วยยาย
ยายมียางไหม
โอ้ยเจ้านี่อะไรเนาะ
ผมทุยดีนะหัวทุยนะ
อืม
แต่ว่าโคตรแข็งเลยอะ
ยายก็ปล่อยไว้ก่อนก็ได้
โอ้กูจะนอนได้ไหมมั้ง
นี่ยาย
อืมได้
คันกระบาลอยู่
นี่ ไหนไหนหมูบีให้มันเป็นยิงก่อน
จูมองต้องแต่งตัวให้ยายเด้อมืออื่น
เต็มมาแล้วอ่ะ
อ่ะพอ
พอละ
ยายยายบอกเขาเห็นไหมยายเขาประชดใหญ่หรือเปล่า
พอละ แค่นี้นะคะ
โอ๊ย